กลับมาช่วงนี้นะครับเรื่องของคนไทยสังคมไทยพร้อมที่จะช่วยเหลือกันเสมอนะฮะ
ค่ะแล้วก็นี่เป็นแง่มุมที่ดีของโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะที่เอามาช่วยชีวิตคนได้เลยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องแก้มอายุ
ครับ
15 ปีค่ะเป็นนักเรียนที่จังหวัดราชบุรี
ครับ
น้องประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะล้มแต่ปรากฏว่าขาดเลือดกรุ๊ป B นะคะแล้วก็มีคนพยายามช่วยด้วยการแชร์ต่อๆกันไปใน Facebook นะคะโดยนี่คือน้องแก้มปานกมลโตใหญ่อายุ 15 ปีเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะคะตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรีน้องแก้มประสบอุบัติเหตุรถจักรยานถูกเฉี่ยวชนนะคะจักรยานยนต์ถูกเฉี่ยวชนตอนที่นั่งซ้อนท้ายจะไปซื้ออุปกรณ์มาทำพานไหว้ครูจนกระดูกขาขวาท่อนล่างหักแล้วก็เนื้อหายไปบางส่วนต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วนแต่ปรากฏว่าน้องเลือดกรุ๊ป
ครับ
B ขาดแคลนค่ะก็เลยมีคนเนี่ยนะคะโพสต์ข้อความไปในโซเชียลมีเดียทั้ง
ครับ
Facebook ทั้ง Instagram นะคะแล้วปรากฏว่าศิลปินดาราเข้าไปช่วยแชร์กันเยอะเลยค่ะทั้งคุณบอยปกรณ์คุณตั้มเดอะสตาร์ 9คุณเป้ยปานวาดเหมณีนะคะจนทำให้ตอนนี้มีคนมาบริจาคเลือดกรุ๊ป B ช่วยน้องแก้มแล้วมากกว่า 100 คนทางโรงพยาบาลนี้บอกว่าโอ้โหรองรับคนที่มาบริจาคไม่ได้ทีเดียวเพราะคนมากันอย่างหนาแน่นเลยนะคะแต่ก็ต้องขอบคุณคนใจดีทั้งหลายที่มาช่วยกันบริจาคเลือดทางคุณหมอสมชายเทพเจริญนิรันดร์ค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีพูดถึงอาการน้องแก้มบอกว่าตอนนี้อาการน้องแก้มอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะคะแล้วก็ข่าวลือที่ว่าน้องแก้มต้องตัดขาทิ้งยืนยันเลยบอกว่าไม่จริงค่ะ
ทางทีมศัลยแพทย์ทางเส้นเลือดนะครับทรวงอกของเราสามารถต่อเส้นเลือดได้ แล้วก็ศัลยแพทย์ทางออร์โธปิดิกนะครับก็ได้ร่วมกันผ่าตัดนะครับ ใช้เวลาในการผ่าตัดเกือบ 5 ชั่วโมงนะครับ ในวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ผลการผ่าตัดในเบื้องต้นนะครับ เป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าเส้นเลือดที่ขาดออกไปคือเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยเราใช้เส้นเลือดดำอีกข้างหนึ่ง นะครับ เลาะมาต่อเชื่อมนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย เราดูแผลเมื่อวานนะครับ ทีมคณะแพทย์ต้องขอบคุณคณะแพทย์ของโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ ปรากฏว่าเนื้อเยื่อส่วนต่างๆยังทำงานได้ดีนะครับ กล้ามเนื้อยังมีสีแดงดี แล้วก็ระบบเลือดได้ไหลไปส่วนปลายนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมว่าต้องดูกันวัน
ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ เอาเลือดมาบริจาคให้กับน้องแล้วก็ ขอกราบขอบคุณนายแพทย์สมชายเทพเจริญนิรันดร์ด้วยนะคะที่ท่านให้ความเมตตากับหนูและครอบครัวแล้วก็ทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาช่วยขอบคุณพี่บอยปกรณ์พี่ตั้มเดอะสตาร์ ที่ส่งกำลังใจมาทุกคนทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้คือคนเดินทางมาบริจาคเลือดกันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เลือดกรุ๊ป
ครับ
B 130 ถุงพอกับการรักษาแล้ว แต่ว่าถ้าใครจะเดินทางมาบริจาคอีกทางโรงพยาบาลก็ยินดีนะคะ จะได้เอาไว้เป็นเลือดสำรองช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นต่อไปได้
ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะ คนที่ทราบข่าวจากทาง Facebook เนี่ยนะคะ จากทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็มาเยี่ยมน้องแก้ม เป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกัน
คือข่าวทางสังคมออนไลน์ในแง่ลบเรื่องร้ายมีออกมาให้เราได้ยินบ่อยๆแต่ว่าเรื่องดีๆความจริงมีเยอะเพียงแต่ว่า
ใช่ ใช่
ไม่ได้เป็นข่าว
อันนี้ก็เป็นแง่มุมที่ดีๆ
นี่ เราเอามานำเสนอให้ดูนะฮะ
ใช่ ขอให้น้องแก้มหายเร็วๆด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ